การฝึกฝนกระบี่และดาบต้องฝึกคู่กัน การฝึกฝนต้องฝึกฝนดาบเป็นพื้นฐาน กระบี่ต้องฝึกฝนทักษะสวรรค์ นี่ถึงจะเป็นวิธีแห่งกระบี่ที่แท้จริง เพียงแต่การฝึกกระบี่วิเศษกับดาบการต่อสู้ด้วยตัวคนเดียว มันยากมากแล้ว การฝึกฝนทั้งสองรูปแบบนั้นยิ่งยากขึ้นไปอีก แต่ว่าฉันฉูยวนจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด เปิด ประตูทองแดงเปิดออกแล้ว ถ้าข้าเดาไม่ผิด ข้างในน่าจะเป็นเวทีที่นักกระบี่คนนี้บำเพ็ญเพียร ทำไมเผ่าปีศาจพวกนี้ถึงได้ตื่นเต้นเช่นนี้นะ ไกลออกไป <laughs> เปิดแล้ว เปิดแล้ว ในที่สุดก็เปิดแล้วสินะ ฮึบ ในที่สุด ประตูดินแดนแห่งความวุ่นวายก็เปิดออก เจ้าตายไปหลายร้อยปี ในที่สุดก็อดไม่ได้ที่จะหาผู้สืบทอดแล้วเหรอ โย่ ฮะ ถอยกลับ เฮ้อ ผ่านการชำระล้างนับร้อยปี ค่ายกลกระบี่แห่งความวุ่นวายยังแข็งแกร่งได้เช่นนี้ แต่ไม่ว่ายังไง วันนี้ก็ต้องทำลายที่นี่ให้ได้ เพื่อให้เผ่าปีศาจล้านกว่าของเรารีบหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ ย่อ เฮ้อ พวกเด็กๆมาสร้างปัญหาอีกแล้วเหรอ หลบ ฮึบ ปีศาจร้ายช่างบังอาจนัก กล้าบุกเข้ามาในดินแดนแห่งนี้ได้อย่างไร ศิษย์ภายในสำนักสวนเจี้ยน หลินเฟยวี ส่งข่าวไปยังตระกูล บอกว่าสถานที่แห่งความวุ่นวายได้เปิดออกแล้ว การสืบทอดพลังปรากฏขึ้นแล้ว ขอรับ อ๋อ นั่นมัน ไปฝาน คนพวกนี้เป็นศิษย์ลึกลับจากสำนักซวนเจี้ยน ทำไมพวกเขาถึงได้มาอยู่ที่นี่กันได้นะ หรือว่า สาวกในสำนักเสวียนเจี้ยนที่ไม่พบร่องรอยมาหลายปี จะเป็นเพราะว่า ที่จริงแล้ว พวกเขา คอยกดขี่เผ่าพันธุ์ปีศาจที่หุบเหวแห่งดินแดนปีศาจมาโดยตลอด ด้านนอกหุบเหวแห่งความชั่วร้าย อาจารย์ ข้าไม่ได้ตาฝาดนะ ข้าหาผู้สืบทอดที่ท่านต้องการให้ท่านมาแล้ว อารมณ์ พรสวรรค์และจิตใจของฉูยวนล้วนไม่ธรรมดาเลย ความเสียใจในตอนนั้นบางทีเขาอาจจะช่วยเธอได้ พวกเด็กน้อยไร้เดียงสา กล้าดียังไงมาพูดกับราชาปีศาจอย่างข้าเช่นนี้ <laughs> คนของสำนักซวนเจี้ยนล้วนเต็มไปด้วยเลือดของเผ่าปีศาจ ต้องตาย ฮ่อ ฮึ อ้อ อ้อ เออ เจ้าก็เป็นศิษย์ของสำนักซวนเจี้ยนใช่ไหม ข้าคือหลินเฟยหวี ศิษย์ภายในสำนัก ฟังคำสั่งจากข้า กินยาระเบิดหยวนเข้าไป จะทำให้ระดับการฝึกฝนของเจ้าเพิ่มขึ้นเป็น10 เท่า ช่วยกันขัดขวางราชาปีศาจดินแทนฉันที หลังจากนี้ตระกูลหลินต้องขอบคุณมากๆ เอ๊ะ ขอโทษนะ พวกเราไม่ได้สนิทกัน ถ้าอยากกินก็กินเองสิ นี่ เจ้า ยาระเบิดหยวนสามารถทำให้ผู้ฝึกฝนใช้ชีวิตเผาไหม้ และเพิ่มพลังได้หลายสิบเท่าในชั่วพริบตา แต่ผลข้างเคียงของมันก็ชัดเจนมาก คนที่ใช้ยาระเบิดหยวนหลังจากนั้น ก็ไม่มีใครฝึกฝนจนตกลงไปและกลายเป็นคนที่ไร้ประโยชน์ เจ้าหลินเฟยอีคิดดีแล้ว ตัวเองไม่กินแต่กลับทำร้ายคนอื่นแทน เจ้าเป็นแค่ศิษย์นอกสำนัก กล้าจะมาขัดคำสั่งสำนักเทียนเก้าของข้าเชียวเหรอ ข้าไม่สนใจหรอกนะ ว่าเจ้าจะเก่งแค่ไหนกัน แต่เจ้าก็ไม่มีสิทธิ์มาสั่งข้า <laughs> ตระกูลใหญ่ทั้งห้าของเราอดทนมานานหลายปี ในที่สุดการสืบทอดของดินแดนแห่งความวุ่นวายก็เริ่มขึ้นแล้ว พ่อของหลินเฟยยู่และหลินเฟยหวี มารดาของฉูยวน พ่อ ไอ้หนู ไว้คอยคิดบัญชีกับแกทีหลังก็แล้วกัน ราชาปีศาจโลก พวกเราห้าตระกูลต้องการฆ่าคนรุ่นหลังของพวกเรา ห้าตระกูลใหญ่ น่าขำยิ่งนัก <laughs> ถ้าไม่ใช่เพราะร่างกายนี้ แม้แต่พลังหนึ่งในพันของข้าก็ยังไม่สามารถใช้งานได้ พวกเจ้าตัวเรื้อนห้าตระกูลก็กล้าที่จะร้องขอความช่วยเหลือต่อหน้าข้าอย่างนั้นเหรอ?